ช่วงที่ 2 นะคะ คุยข่าวใหญ่ค่ะ เรายังคงติดตามในเรื่องของเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะคะ ว่าเอ๊ะ ตอนนี้คืบหน้าถึงไหนแล้วค่ะ โดยตอนนี้ทาง Nation Poll ได้ร่วมกับสถาบันอนาคตศึกษาเพื่อการพัฒนาเปิดเผยผลสำรวจของประชาชนค่ะ เกี่ยวกับนโยบายของเงินดิจิทัล 10,000 บาท ซึ่งก็สำรวจประชาชนที่อายุ 18 ปีขึ้นไป กระจายไปถึง 6 ภูมิภาคค่ะ สำรวจได้มา 1,222 ตัวอย่าง ในระหว่างวันที่ 30 พฤศจิกายน ถึง 4 ธันวาคม 2566 เป็นการลงพื้นที่สำรวจ 100% ค่ะ ผลการสำรวจเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันค่ะสำหรับคำถามแรกนะไปถามประชาชนนะคะ บอกว่าเห็นด้วยไหมกับนโยบายเงินดิจิทัล 10,000 บาท ผลสำรวจในภาพรวมพบว่าประชาชนเห็นด้วยร้อยละ 72.46 ตัวเลขไม่น้อยเลยนะคะ เมื่อวิเคราะห์โดยจำแนกตามเพศค่ะ ก็พบว่ากลุ่มอายุที่ไม่เห็นด้วยมากที่สุดคือ 18-25 ปี รองลงมาคือ 36-45 ปี แต่ถ้ามาดูอาชีพนะคะ อาชีพที่ไม่เห็นด้วยมากที่สุดเนี่ยนะคะ ก็คือข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ รองลงมาก็คือนักเรียนนักศึกษา และผู้ที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวค้าขายตามลำดับเลยค่ะ ส่วนในระดับการศึกษาที่มาทำสำรวจโพลครั้งนี้นะคะ กลุ่มที่ไม่เห็นด้วยมากที่สุดคือกลุ่มที่มีการศึกษาสูงกว่าปริญญาตรีนะคะรองลงมาก็คือกลุ่มของปริญญาตรีนั่นเอง คำถามต่อมาค่ะ เหตุผลที่ประชาชนเห็นด้วยกับนโยบายเงินดิจิทัล 10,000 บาท ก็พบว่าประชาชนร้อยละ 46.64 ตอบมานะคะว่า เพื่อช่วยเหลือให้ประชาชนผ่านภาวะเศรษฐกิจตกต่ำนี้ไปได้ ส่วนร้อยละ 21.25 ค่ะ บอกว่าเพื่อให้ประชาชนมีเงินไปลงทุน ร้อยละ 21.4 บอกว่าเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของไทยให้ดีขึ้น ร้อยละ 10.71 บอกว่าเป็นนโยบายที่พรรคเพื่อไทยได้หาเสียงไว้ เมื่อช่วงเลือกตั้งที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็ต้องทำให้สำเร็จ ต่อมาค่ะ เหตุผลที่ประชาชนไม่เห็นด้วยกับนโยบายเงินดิจิทัล 10,000 บาทก็พบว่า ประชาชนร้อยละ 31.93 ตอบว่าก็จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นหนี้เพิ่มขึ้นค่ะ ส่วนร้อยละ 23 บอกว่าควรนำงบประมาณนี้ไปใช้กระตุ้นเศรษฐกิจด้วยวิธีการอื่นที่ทำให้ประชาชนเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ร้อยละ 21.6 บอกว่าไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงนะกับเงินดิจิทัล 10,000 บาทเนี่ยร้อยละ 8.74 บอกว่าเงินดิจิทัลใช้จ่ายยากค่ะ ใช้ไม่เป็นได้มาก็ไม่มีที่จะไปใช้เงิน เพราะว่าสถานที่แล้วก็แหล่งที่จะใช้จ่ายเงินได้เนี่ยมีจำนวนจำกัดหรือว่าไม่ค่อยมีร้านค้าอะไรรับ ไม่สามารถจะนำเงินดิจิทัลไปจ่ายค่าเทอมได้ แล้วก็มีอีกมากมายเลยนะคะ แล้วก็มีร้อยละ 4.74 บอกว่าไม่ได้ช่วยอะไรมาก 10,000 น้อยเกินไปไม่พอค่ะ นอกจากนี้นะคะ นายนิวัฒชัยเกษมมงคลเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ก็ได้กล่าวถึงความคืบหน้าการทำงานของคณะกรรมการเพื่อศึกษาและดำเนินการรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทของรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีว่าขณะนี้มีการประชุมในทุกสัปดาห์เมื่อวานนี้วันอังคารก็มีการประชุมเช่นเดียวกันนะคะ มีการขอเอกสารจากหน่วยงานราชการและเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลค่ะ ทั้งกระทรวงการคลัง กรมสรรพากร กรมบัญชีกลาง สำนักนโยบายหนี้สาธารณะ และผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆค่ะ เลขาธิการคณะกรรมการปปช.ยอมรับบอกว่าการขับเคลื่อนในเรื่องนี้ยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องกรอบเวลาดำเนินการว่าโครงการนี้ประชาชนจะได้รับเงินจำนวนเท่าไหร่ หรืองบประมาณที่รัฐบาลจะใช้จะส่งให้ประชาชนด้วยวิธีการอย่างไร ดังนั้นในเรื่องนี้จึงยังไม่แล้วเสร็จแต่ต้องเฝ้าระวังติดตามต่อไป ก็ยังต้องติดตามในเรื่องของการใช้เงินนะคะว่าเป็นไปตามกฎหมายหรือไม่และเมื่อได้รับเงินมาแล้วเนี่ยจะมีการดำเนินการในลักษณะอย่างไร เป็นเงินดิจิทัลหรือไม่หรือว่าจะจ่ายอย่างไรซึ่งขณะนี้ออกมีความไม่ชัดเจนนะคะเพราะว่าการดำเนินการของรัฐบาลเนี่ยก็ยังไม่สิ้นสุดก็ต้องรอติดตามเท่านั้นนะคะร่วมกับการกำหนดประเด็นซักถามขณะที่จะมีการเปิดเวทีประชาพิจารณ์สาธารณะเพื่อรับฟังความคิดเห็นของประชาชนและผู้ที่เกี่ยวข้องในวันที่ 22 ธันวาคมนี้ค่ะที่สำนักงานปปช.เพื่อรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับโครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตก็ต้องขอเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดต้องขอศึกษาเพิ่มเติมนะคะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยจะมีการเสนอร่างกฎหมายกู้เงินเข้าสภาด้วยค่ะ
ที่มีเงื่อนไขในการใช้งานเพื่อให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจ
ให้หรือไม่ให้ได้หรือไม่ได้นะคะเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงกันมา
โครงการ Digital Wallet ไม่ใช่เป็นแค่ความฝันแต่กำลังเป็นความจริงครับ
คงเกาะติดกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับประเด็นเรื่องของเงินดิจิทัล 10,000 บาท
เราจะเติมเงินดิจิทัลเป็นจำนวน 10,000 บาท
ส่วนเมื่อวันที่ 12 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ เวลา 14 นาฬิกาที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแถลงข่าวจัดการหนี้ทั้งระบบค่ะ โดยมีนายกฤษดาจีนะวิจารณะและจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังพร้อมผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ร่วมแถลงด้วย ซึ่งนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าปัญหาหนี้สินเป็นปัญหาเรื้อรังที่อยู่กับสังคมไทยมายาวนานค่ะ ทั้งในส่วนของหนี้นอกระบบ ซึ่งรัฐบาลได้กำหนดให้การแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบเนี่ยเป็นวาระแห่งชาติ รัฐบาลนี้จะให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาหนี้ทั้งระบบก่อนจะพูดถึงมาตรการที่จะทำก็ขอชี้แจงและไม่ได้กล่าวว่าการเป็นหนี้เป็นสิ่งที่ชั่วร้ายนะคะ โลกนี้มีทั้งหนี้ที่ดี ซึ่งก็คือหนี้ที่จะนำไปจับจ่ายใช้สอยหรือว่าประกอบธุรกิจ โดยไม่เกินความสามารถ เป็นหนี้ที่จะก่อให้เกิดการหมุนเวียนของเศรษฐกิจ เพิ่มจำนวนเงินในระบบทั้งประเทศค่ะ ดังนั้นการมีลูกหนี้ที่ดีจึงเป็นกลไกที่สำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ แต่ต้องเข้าใจว่าสภาพเศรษฐกิจในช่วงที่ผ่านมา อาจทำให้กลไกเหล่านี้มีข้อติดขัดหลายอย่าง จนปัญหาสั่งสมนะคะ ส่วนใหญ่ก็เกินกว่าจะแก้ได้ โดยปราศจากภาครัฐค่ะ นายกรัฐมนตรีก็ยังกล่าวว่า ขอแบ่งกลุ่มลูกหนี้ในระบบที่ประสบปัญหาออกเป็น 4 กลุ่มค่ะ นั่นก็คือกลุ่มที่ 1 คือลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มที่มีรายได้ประจำแต่มีภาระหนี้จำนวนมากจนเกินศักยภาพในการชำระคืนหนี้ กลุ่มที่ 3 คือกลุ่มที่มีรายได้ไม่แน่นอนทำให้การชำระคืนหนี้ไม่ต่อเนื่อง กลุ่มที่ 4 คือกลุ่มที่เป็นหนี้เสียคงค้างเป็นระยะเวลานานค่ะ สำหรับลูกหนี้ในกลุ่มที่ 1 นะคะ นั่นก็คือกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 กลุ่มนี้โดยปกติจะมีประวัติการชำระหนี้มาโดยตลอด แต่สถานการณ์โควิดทำให้ธุรกิจต้องสะดุดขาดสภาพคล่องไม่สามารถชำระหนี้คืนได้ ส่วนอีกส่วนหนึ่งนะคะ บางรายก็เป็นหนี้ครั้งแรกในช่วงโควิด -19 เนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าต้องการเงินทุนไปหมุนเวียนแต่สุดท้ายกลายเป็นหนี้เสียจนไม่สามารถประกอบธุรกิจต่อได้ กลุ่มนี้จะต้องได้รับการช่วยเหลือให้หลุดพ้นจากการเป็นหนี้เสียหรือได้รับการพักชำระหนี้เพื่อผ่อนปลนเป็นระยะชั่วคราวนะคะ สำหรับลูกหนี้รายย่อย ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีหนี้เสียกับธนาคารออมสินแล้วก็ธกส.รัฐบาลก็กำหนดให้ธนาคารทั้งสองเนี่ยค่ะติดตามทวงถามหนี้ตามสมควร และให้ความช่วยเหลือแก่ลูกหนี้กลุ่มนี้เพื่อไม่ให้เป็นหนี้เสียอีกต่อไปค่ะ โดยคาดว่าจะช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยกลุ่มนี้ได้ประมาณ 1.1 ล้านรายเลยทีเดียวนะคะ ส่วนลูกหนี้ SME สถาบันการเงินของรัฐจะเข้าไปช่วยเหลือผ่านการปรับปรุงโครงสร้างหนี้และพักชำระหนี้ให้กับลูกหนี้ SME ที่อยู่กับแบงก์รัฐ ทั้งบุคคลธรรมดาแล้วก็นิติบุคคลค่ะ เป็นระยะเวลา 1 ปี ก็คาดว่าจะมีการช่วยเหลือลูกหนี้ SME เหล่านี้ได้ครอบคลุมมากกว่าร้อยละ 99 ของจำนวนลูกหนี้ที่เป็นหนี้เสียในกลุ่มนี้ก็นับเป็นจำนวนกว่า 100,000 รายด้วยกันค่ะ ส่วนกลุ่มที่ 2 ค่ะ ลูกหนี้ที่มีรายได้ประจำแต่มีภาระหนี้จำนวนมากจนเกินศักยภาพของตนเอง ก็จะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มย่อยนะคะ ก็คือกลุ่มข้าราชการครูตำรวจทหาร กลุ่มนี้มักจะมีหนี้กับสถาบันการเงิน และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่เป็นหนี้บัตรเครดิต ก็คือกลุ่มข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำรวจทหาร ซึ่งทั้งสองกลุ่มค่ะก็จะได้รับการช่วยเหลือผ่าน 3 แนวทางด้วยกัน นั่นก็คือแนวทางแรกการลดดอกเบี้ยสินเชื่อไม่ให้สูงเกินไป เพราะเป็นกลุ่มที่มีรายได้ประจำและถือว่ามีความเสี่ยงต่ำ แนวทางที่ 2 คือจะต้องโอนหนี้ทั้งหมดไปไว้ในที่เดียวค่ะ เช่นที่สหกรณ์เพื่อให้การตัดเงินเดือนนำมาชำระหนี้เนี่ยทำได้สะดวก และก็สอดคล้องกับรายได้ของลูกหนี้ และแนวทางสุดท้ายก็คือบังคับใช้หลักเกณฑ์การตัดเงินเดือน ให้ลูกหนี้มีเงินเดือนเหลือเพียงพอต่อการดำรงชีพอย่างมีศักดิ์ศรี ซึ่งทั้ง 3 แนวทางนี้จะต้องทำพร้อมกันทั้งหมดนะคะ ส่วนลูกหนี้กลุ่มที่ 3 กลุ่มนี้คือกลุ่มที่มีรายได้ไม่แน่นอนทำให้การชำระคืนหนี้ไม่ต่อเนื่อง เช่น เกษตรกร ลูกหนี้เช่าซื้อ และลูกหนี้กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา หรือว่ากยศ.นั่นเองค่ะ กลุ่มนี้จะได้รับการช่วยเหลือโดยการพักชำระหนี้เป็นการชั่วคราว การลดดอกเบี้ยหรือว่าลดเงินผ่อนชำระในแต่ละงวดให้ต่ำลง เพื่อสอดคล้องกับรายได้ของลูกหนี้ เช่น ลูกหนี้เกษตรกร ซึ่งก็มีรายได้ไม่แน่นอนนะคะ เนื่องจากรายได้ของพวกเขาเนี่ยขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ แล้วก็ปริมาณผลผลิตค่ะ และกลุ่มสุดท้าย ลูกหนี้กลุ่มที่ 4 ก็คือกลุ่มที่เป็นหนี้เสียคงค้างกับสถาบันการเงินของรัฐก็จะนำมาเป็นระยะเวลานานนะคะสำหรับหนี้เสียตรงนี้ก็จะเป็นโอนไปยังบริษัทบริหารทรัพย์สินค่ะ ที่เกิดจากการร่วมทุนระหว่างสถาบันการเงินของรัฐ และบริษัทบริหารทรัพย์สิน ซึ่งจะทำการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ให้กับลูกหนี้เป็นไปอย่างคล่องตัวเพิ่มมากขึ้นก็คาดว่ามาตรการตรงนี้ค่ะจะสามารถช่วยเหลือลูกหนี้ในกลุ่มได้ประมาณ 3 ล้านรายเลยทีเดียวค่ะ นายกรัฐมนตรีก็ยังกล่าวนะคะ บอกว่าทั้งหมดที่ตนเองกล่าวมาจะเห็นได้ว่าครั้งนี้รัฐบาลได้กำหนดแนวทางช่วยเหลือลูกหนี้หลากหลายกลุ่มด้วยกันค่ะ มีทั้งมาตรการที่ครม.ได้เห็นชอบไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการพักหนี้เกษตรกร มาตรการที่สามารถดำเนินการขยายผลได้ทันที เช่น เรื่องหนี้ครูหนี้ข้าราชการหนี้บัตรเครดิตหนี้เช่าซื้อรถยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์ซึ่งเมื่อวันที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมาทางกระทรวงมหาดไทยก็ได้เริ่มเปิดรับลงทะเบียนหนี้นอกระบบแล้วนะคะ ซึ่งก็หวังว่าจะมีการติดตามเจ้าหนี้และลูกหนี้ให้เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยต่อไป อย่าหายเงียบตามแนวทางที่ท่านรัฐมนตรีได้มอบไว้ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุระยะเร่งด่วน เพื่อต่อลมหายใจให้กับลูกหนี้ทุกกลุ่มในระยะยาวค่ะ ก็ควรมีการแก้ปัญหาในระดับโครงสร้างด้วยนะคะ นายกรัฐมนตรียืนยันว่ารัฐบาลห่วงใยลูกหนี้ทุกกลุ่ม และได้มีแนวทางช่วยเหลือลูกหนี้ทั้งมาตรการระยะสั้น ระยะยาว การดำเนินมาตรการให้สำเร็จต้องอาศัยความร่วมมือทางเจ้าหนี้ลูกหนี้แล้วก็หน่วยงานต่างๆ หลายภาคส่วนด้วยกัน ก็มีการมอบนโยบายให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเลยค่ะ มาร่วมกันแก้ไขหนี้ทั้งระบบให้จบภายในรัฐบาลนี้ ร่วมกันสำรวจและซ่อมแซมกลไกทางเศรษฐกิจ เพื่อทำให้เครื่องจักรทางเศรษฐกิจทำงานเติบโตและขยายตัวต่อไปได้ นอกจากนี้นะคะ นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็เปิดเผยในที่ประชุมครม.เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาค่ะ บอกว่าทางที่ประชุมครม.มีมติรับทราบ มติคณะกรรมการค่าจ้างชุดที่ 22 หรือบอร์ดไตรภาคีเห็นชอบการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำปี 2567 ค่ะ เพิ่มขึ้นวันละ 2 ถึง 16 บาท หรือเฉลี่ย 2.37% แต่เพื่อให้เกิดความเหมาะสมกับสถานการณ์มากขึ้นนะคะ กระทรวงแรงงานก็ขอเสนอกลับไปพิจารณารายละเอียดเพิ่มเติมอีกครั้ง ก็คาดว่าจะมีการนำกลับเข้ามาในครม.ก่อนสิ้นปี 2566 นี้ค่ะ และเมื่อถามว่าในการพิจารณาการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำรอบนี้ เมื่อกลับไปพิจารณาใหม่เนี่ยจะล่าช้าหรือเปล่า นายพิพัฒน์ยอมรับนะคะว่าการดำเนินการจะทำให้เร็วที่สุดเลย และจะขอให้มีข้อสรุปในเดือนธันวาคม 2566 นี้ค่ะ เพื่อให้การปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำทั่วประเทศ สามารถที่จะเริ่มต้นได้ตั้งแต่ 1 มกราคม 2567 ก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะว่าไม่เห็นด้วยกับการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำที่ปรับเพียงแค่ 2-16 บาท และค่าแรงขั้นต่ำก็ยังไม่ถึง 400 บาทต่อวัน ตามที่เคยประกาศไว้ว่าในช่วงต้นปี 67 เนี่ยค่าแรงขั้นต่ำควรที่จะขยับเพิ่มขึ้น ตัวเลขก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนที่จะไปถึงเป้าหมาย 4 ปีของพรรคเพื่อไทยจะต้องอยู่ที่วันละ 600 บาทค่ะ นายกเศรษฐาย้ำนะคะ บอกว่าต้องขอทบทวนเรื่องค่าแรงใหม่ และจะต้องไปพิจารณาดูถึงแนวทางความเหมาะสม เราต้องพูดถึงองค์รวมของเศรษฐกิจและการทำธุรกิจ ไม่ใช่แค่ขึ้นค่าใช้จ่ายให้ผู้ประกอบการหรือนายจ้างเพียงอย่างเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการพูดคุยนะคะในเรื่องของภาคการผลิตด้วยนะคะ เดี๋ยวขอพ้นจากวันหยุดก่อนนะคะ จะมีการเรียกคุยกับผู้เกี่ยวข้อง ก็เชื่อว่าทุกคนก็มีความกังวลในเรื่องนี้นะคะ นายกก็ทิ้งท้ายบอกว่าคิดถึงใจเขาใจเราด้วย ทางด้านนายคารม พลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าที่ประชุมครม.เห็นชอบหลักการยกเว้นการตรวจลงตราให้แก่ผู้ถือหนังสือเดินทางของสัญชาติญี่ปุ่นค่ะที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยเนื่องจากญี่ปุ่นเป็นคู่ค้าอันดับที่3ของไทยและมีมูลค่าการลงทุนในไทยสูงมากดังนั้นกระทรวงการต่างประเทศเสนอให้อนุมัติหลักการกำหนดให้ญี่ปุ่นอยู่ในประเทศไทยโดยให้ยกเว้นการตรวจลงตราและให้อยู่ในราชอาณาจักรไทยไม่เกิน30วันเป็นกรณีพิเศษ ตั้งแต่1มกราคม 2567 จนถึง 31 ธันวาคม 2569 ซึ่งก็เป็นประโยชน์ต่อนักธุรกิจญี่ปุ่นที่เข้ามาในประเทศไทยนะคะ อีกท่านหนึ่งค่ะนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวถึงกรณีพรรคประชาธิปัตย์ได้คณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ในส่วนของรัฐบาลจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีหรือไม่ว่าไม่เกี่ยวกันเพราะเป็นเรื่องของพรรคประชาธิปัตย์นะคะคณะรัฐมนตรีก็ยังเดินหน้าต่อไปส่วนที่พรรคเพื่อไทยถูกมองนะคะว่าอาจจะมีอำนาจต่อรองเพิ่มมากขึ้นหรือไม่นั้น ก็เพราะว่าอาจจะเอาพรรคประชาธิปัตย์มาเสียบแทนพรรคร่วมรัฐบาลอื่นได้นายภูมิธรรมก็บอกว่าไม่มีเพราะขณะนี้พรรคร่วมรัฐบาลคุยกันได้ทำงานเป็นปกติส่วนที่มีการมองนะคะว่าจะทำให้การผลักดันนโยบายของพรรคเพื่อไทยทำได้ง่ายขึ้นเพราะว่าพรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆจะไม่กล้ามีปากเสียงหรือไม่นั้นนายภูมิธรรมบอกว่าพรรคร่วมรัฐบาลก็ทำงานกันดีอยู่แล้วค่ะสามารถคุยกันได้ทั้งหมดแล้วก็นำเหตุผลปัญหาของประเทศมาพูดคุยกันแม้จะไม่เห็นแม้จะมีความเห็นแตกต่างกันบ้างนะคะแต่ก็สามารถหาข้อสรุปได้นะคะนี่ก็เป็นเนื้อข่าวนะคะที่วันนี้นำมาฝากในช่วงที่2ค่ะ